ฮะ
ประเด็นเรื่องของลุงพลนะคะชัยพลวิภาเกี่ยวกับเรื่องของ YouTube อย่างที่ทราบกันนะนะคะว่า YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ยโดนปิดไปซึ่งจริงๆโอ้โหยอดวิวเยอะแล้วก็ทำรายได้สร้างรายได้ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็มาเปิดอันใหม่เป็นลุงพลป้าแตน Channel ก็ถูกปิดไปอีก
อืม อืม
แล้วก็ YouTube ที่เป็นของ เอฟ ซี ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆยอดคนติดตามเยอะๆเนี่ยก็ถูกปิดไปเหมือนกันทีนี้เพจ Drama-addict เขาเลยเกาะติดเรื่องนี้ค่ะ
เออเออต้องตามเขาเลยนะ
ประเด็นช่อง YouTube ของลุงพลนะคะรวมไปถึงบรรดาเหล่า เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ของลุงพลด้วยซึ่ง Drama-addict เขาใช้คำว่า เดี๋ยวนะใช้คำนี้เหรอ
ท่อน้ำเลี้ยง หลัก
อืม
ก็หมายถึงเป็นเรื่องเงินทองที่ได้จาก YouTube มั้งก็ปกติดิ
ค่ะ คือเขาบอกว่าสถิติของ Channel ลุงพลและ Channel ของบรรดา เอฟ ซี อันนี้รวมเฉพาะตัว top top ที่ยอดวิวสูงๆนะคะยังมี Channel ยิบย่อยที่ยอดวิวหลักล้านอีกเยอะ Drama-addict เขาบอกเอาเฉพาะที่รวมมาในภาพก็ได้ภาพนี้ค่ะ
เก้าร้อยล้านวิว
เออถ้ารวมแค่นี้ก็ได้เก้าร้อยล้านวิวแล้วซึ่ง <coughs> เยอะจริงๆนี่ไหนขอดูหน่อยนะคะ
อืม อ่านี่ไง เอามาใกล้ๆ
เราก็ดูยังไงเดี๋ยวก่อนนะคะ
อืม นี่ฮะ ทีนี้ เราก็ลองเช็คดูนะว่าล้านวิวเนี่ยจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคิดแบบง่ายๆนะสมมติเฉลี่ยนะ ยอดวิวที่ขึ้นไปคิดไปแล้วจะไม่เอามานับซ้ำก็หมายถึงว่า อย่างช่องลุงพลตอนแรกเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านวิวใช่ไหม
ค่ะ
สองล้านเก้า
อันนั้นคือ
สองล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบบาท
รายรับเหรอคะ
รายรับ ถ้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านวิวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคิดหนึ่งล้านวิวได้เงิน หมื่นห้าพัน รายรับ สองล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบบาท หรืออย่างช่อง YouTube บรรดา เอฟ ซี คนหนึ่ง มียอดเจ็ดสิบเจ็ดล้านวิว รายรับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อีกคนหนึ่ง สามแสนสอง สามร้อยสองล้านวิวโอ้โห สามร้อยสองล้านวิวอันนี้เยอะมาก รายรับจะอยู่ที่สี่ล้านห้าน้องไบรท์
อืม
เอฟ ซี คนหนึ่งนี่เรามาย่อยดูนะ เนี่ยน้องไบรท์ คิดเป็นตัวเลขเห็นไหมที่เป็น
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ อ่าคูณออกมาเป็นเงินน่ะ
อืม
นี่ไง คน YouTube เอฟ ซี คนหนึ่งสามร้อยสองล้านวิวได้สี่ล้านห้านะ อีกคนหนึ่งได้สามสิบสองล้านวิวเนี่ยได้สี่แสนแปดอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย อีกคนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านวิว
ได้สองล้านสองค่ะ
เออ บาทนะ คือเขาจะคำนวณออกมาเลย
อ๋อ
ช่องอีกคนหนึ่งสามสิบล้านวิวก็จะได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน อีกคนหนึ่งแปดสิบสามล้านวิวนี่เรายกมาให้เห็นเนี่ย
ได้ล้านสองห้าหมื่นสามพัน
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น
ค่ะ
นี่ยกเป็นตัวอย่างโอ้โห
โอ้ มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะน้องการทำยอดวิวอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะ
มันยาก
มันยากมากนะส่วนใหญ่ที่จะได้กันมากๆเนี่ยจะเป็นกรณีของพวกศิลปินนักร้อง
อืม
เพราะคนจะดูซ้
อืม
ำดูเพลงฟังเพลงไปเรื่อยๆดูเพลงดู เอ็ม วี ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ยากมากนะโอ้โห
อืม
อันนี้สื่อความหมายไปถึงผู้ผู้การหูดำไหม
ผู้การแต้ม
ผู้การแต้มอ่ะ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
เออเอา
เมื่อวานท่านไปร้องสรรพากรแล้วท่านบอกไปยื่นตรวจสอบรายได้
พอสมควรพอสมควรวันนี้วันหยุดเราก็หยุดบ้าง